สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะพามาพบกับ ซีเพค สำเร็จรูป รวดเร็ว ฉับไว ประหยัดต้นทุนต้องรถ ซีเพค สำเร็จรูปครับ สำหรับทุกท่านที่กำลังจะปลูกบ้านหรือกำลังจะถมที่ เทลานพื้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอ ให้ทุกท่านได้พิจารณาต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อันดับแรก การคำนวณก็ไม่ยากเกินไปนะครับ เอาหน้าที่ขนาดความกว้าง คูณความยาวและ คูณความหนาเข้าไป ก็จะออกมาเป็นจำนวนคิวแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ช่าง เลือกใช้สเต็งไม่สูงนักนะครับ เพื่อตอบสนอง ต่อ เจ้าของบ้านนะครับ โดยงบประมาณที่จำกัดและรวดเร็ว ไม่บานปลายแน่นอนครับ สำหรับ ซีเพค สำเร็จรูปนั้น นะครับ มีสเต็งให้เลือกมากมาย อยู่ที่ความต้องการและ หน้างานนะครับว่า ความคงทนหนาแน่นอยู่ในสเต็งไหนระดับไหนนะครับ ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับสเต็งนะครับ ว่าเราต้องการสเต็งแบบไหน สเต็งต่ำสเต็งกลางสเต็งสูงแล้วแต่นะครับ สามารถติดต่อและขอรับชมได้ที่แผนทั่วๆไปนะครับ รวดเร็ว ฉับไว ประหยัดเวลา และช่วยให้งานของท่านนั้น งบไม่บานปลายแน่นอนครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่ต้องการความรวดเร็วและฉับไว สวัสดีครับ